ช่วง Market Talk นะคะคุณผู้ชมตอนนี้ส้มอยู่กับคุณสุชาดาวรรณวักหรือว่าคุณหญิงซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ผักกาดดองไร้สารสูตรโบราณของดีจังหวัดกาญจนบุรี สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่หญิงนะคะ
ได้เลยค่ะ
ปกติถามหน่อยกาญจนบุรีเขาเด่นเรื่องของพริกแกงเรื่องของปลาแม่น้ำทำไมเรามาทำเรื่องของผักกาดดองคะ
จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ คนอาจจะไม่ทราบว่าผักกาดดองที่ทานกันส่วนใหญ่นะมาจากจังหวัดกาญจนบุรี
อืม เหรอ
เพราะว่าข้อมูลจากกรมวิชาการเกษตรนะคะเมื่อปี
อ่า ค่ะ
สองห้าหกห้า ค่ะกาญจนบุรีคือ
อืม
คือจังหวัดที่ปลูกผักกาดเขียวปลีมากที่สุดในประเทศไทย
อ๋อ
แต่ว่าเราอ่ะจะส่งไปที่โรงงานดองผักในกรุงเทพและภาคใต้
ค่ะ
ทางภาคเหนือเขาก็จะมีของเขา
เขามีของเขาอ๋อแปลว่าที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยปลูกผักกาดเขียวแล้วก็ส่งไปทางภาคกลางภาคใต้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อเราเพิ่งทราบเลยแปลว่าทำมานานแล้ว
ทำมานานแล้วค่ะ ทำมา หกสิบเจ็ดสิบ ปีแล้วค่ะที่เป็นผักกาดดองสดนะนะคะ
โอ้โฮ ค่ะอืมแปลว่าตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าเลย
ที่ส่ง ใช่ค่ะตั้งแต่รุ่นคุณยายแต่ว่าสูตรที่เอามาทำอันนี้เป็นรุ่นคุณทวด
จุดเริ่มต้น อืม
เพราะว่าทำทานด้วย
ค่ะ
ทำขายก็ก็แก๊กแก๊กด้วย
อ๋อ
คือเอ่อธุรกิจหลักคือขายผักสด ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ขายตามพื้นบ้านเนี่ยก็คือเป็นสูตรโบราณสสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ถามถึงสูตรหน่อยเห็นพี่หญิงบอกว่าสูตรโบราณก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะสูตรโบราณต่างจากสูตรที่ไม่โบราณยังไงคะ
อ่าน้องส้มเคยสังเกตเวลาไปซื้อผักกาดดองที่ที่เราพูดถึงผักกาดดองเปรี้ยวอ่ะนะคะ
ค่ะ อืม
ถ้าไปซื้อตามห้างหรือตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
น้ำน้ำ
อา
จะเป็นน้ำใสๆแต่อันนี้คือน้ำขุ่น
อืม อืม
ก็คือมันมาจากน้ำซาวข้าวค่ะ
อ๋อ
ก็คือกรรมวิธีโบราณเลย สมัยโบราณเนี่ยเขาไม่มีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ เขาก็เนี่ยค่ะแต่จริงๆผักกาดดองธรรมชาติทำได้หลายอย่างนะคะทำจาก
อืม ค่ะ
ดองจากสับปะรดก็ได้ ดองจากมะพร้าวก็ได้แต่
อ๋อ แต่อันนี้เราใช้น้ำซาวข้าว
แต่ที่หญิงใช้น้ำซาวข้าวเพราะว่าเห็นว่าหาได้ง่าย เป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่าย
อืม
แล้วเราเป็นวิสาหกิจชุมชนด้วยก็รับซื้อจากชาวบ้าน
ค่ะ
ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แปลว่าผักกาดดองที่พี่หญิงเอามาทำผักกาดผักกาดเอ่ออันเนี้ยผักกาดดองอันเนี้ยเป็นผักกาดเขียวเนี่ยมาจากที่ไหนบ้างคือ
อร่อย
พี่หญิงปลูกเองไหม
อันนี้เราปลูกเองค่ะ เพราะว่าผักของเราได้มาตรฐานนะคะ ผักปลอดภัยมาตรฐาน
ค่ะ
จี เอ พี จากกรมวิชาการเกษตรด้วย
โอ้
ก็แบ่งบางที่บางที่บางส่วนที่บ้านนะคะมาปลูกเองเพื่อลายนี้โดยเฉพาะเลยอะค่ะตั้งใจทำเพื่อเพื่อสุขภาพจริงๆ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
คือเข้าเข้าใจหญิงเข้าใจเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปนะคะว่ามันต้องเป็นยังไงการตลาดมันต้องเป็นยังไง
อืม
แต่ว่าด้วยปัจจุบันนะคะ การขนส่งก็เร็วขึ้น
อืม
อะไรก็ไปถึงลูกค้าเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นเราทำสดแล้วหญิงทำสดทุกสี่วัน
ค่ะ
ทำสดทุกสี่วัน แล้วส่งแค่วันเดียวก็ถึงลูกค้าแล้ว
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็จะได้ทานของที่แบบ สดใหม่
อืม
ตัวเนื้อผักเองก็ปลอดภัย
ค่ะ
ตัวสารดองผักเราก็ไม่ได้ใส่ เป็นการดองธรรมชาติไม่ใส่สารค่ะ
ค่ะ อืม อยากถามถึงจุดเริ่มต้นที่มาหน่อย คือตอนแรกพี่หญิงบอกว่าทำมาตั้งแต่รุ่นคุณทวด สูตรคุณทวดทำมานานมาก
ค่ะ
แต่ว่าเห็นว่ามาเริ่มตรงนี้จริงๆเนี่ยคือปีหกสิบ
ค่ะ ค่ะ
มันมีจุดเริ่มต้นอะไรคะ เกิดอะไรขึ้น
พอดีว่าคุณแม่ไม่สบายค่ะ คุณแม่คุณแม่ตกบันได
อืม
แล้วก็กระดูกสันหลังหักเดินไม่ไม่สะดวกแล้วหญิงเป็นลูกคนเดียว
ค่ะ อืม
ก็เลยกลับมาช่วยที่บ้าน แล้วก็มานั่งคิดว่า แล้วก็เหมือนพอมาเห็นคนป่วยอะค่ะ เราอยากให้คนป่วยทานของดีๆ
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วผักกาดดองเนี่ยมีโปรไบโอติกจากธรรมชาติ
อืม ช่วยระบบเรื่องของย่อย
ใช่คือพี่ไปอ่านมานะคะ
อ่า
สมัยก่อนเขาเรียกว่ายาปฏิชีวนะเลยนะคะ
เออค่ะ
พื้นฉบับพื้นบ้าน เขาจะบอกอย่างนี้เวลาไม่สบายก็ทานผักกาดดองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมอืม
หรือว่าถ่ายถ่ายมีระบบขับถ่ายไม่สมดุลไม่ดีก็ทานผักกาดดองใช่พี่ก็นึกว่าอ้าวบ้านเราก็ขายผักกาดดองขายทีเป็นแบบ
ก็ทานผักกาดดอง อ่า
คือมีสมาชิกอยู่ทั้งหมดอะค่ะประมาณร้อยท่านเนาะที่ก็ห้าหกร้อยไร่คือ
อืม ปลูกกันเอง ปลูกผัก
ส่งขนส่งไปเลยงั้นเราทำผักพรีเมียม
อืม อืม
คือพี่เชื่อว่าผู้บริโภคอะค่ะยอมจ่ายของในราคาแพงนิดหน่อย เพื่อแลกกับสุขภาพ
สุขภาพ อืมใช่
ดีกว่าไปเสียเงินหาหมอตอนปลาย
อุดพูดถูก
ใช่
ค่ะ
ก็เลยแบบว่ายอมแบบลงทุนปลูกเอง เพราะว่าอย่างถ้าปลูกผักเป็น จี เอ พี อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาโดนอะไรอะคะโดนพวกหนอนเรื่องของวัชพืชเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาเราเสียทิ้งเลยนะคะ
เรื่องของอ่า ค่ะ อืมอืม
เราเราต้องเสียแปลงนั้นทิ้งเลยนะ
อ้อ
เอามาทำ
ค่ะ
จี เอ พี ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าวันนี้พี่หญิงเอาอะไรมาให้เราชมบ้าง ถัดจากทางนู้นเลย
อันนี้เลยอันนี้
อันแรกเลยอันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้ตัวเด่นเลยค่ะ พระเอกนางเอกเลยค่ะ
ขายดีสุด
ขายดีสุด
อ่า อันนี้เป็นอะไร
เกี๊ยมฉ่ายยำคลุกน้ำมันงาค่ะ
ค่ะ อันนี้คือตรงไหนที่อยู่ด้านหน้านี้คะตัวเนี้ยพี่หญิงอยู่ข้างหน้า
นี่เดี๋ยวพี่หญิงมา
พี่หญิงไม่ต้องไป
พี่พี่หญิงขอมอง
อ๋อ อ่ะ พี่หญิงดูตรงนี้
ซ้ายสุดเลยค่ะ
อ่าตัวนี้ ตัวนี้คือตัวนี้เลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นเรียกว่าอะไรนะคะ
เกี๊ยมฉ่ายยำน้ำมันงาค่ะ
อันนี้คือตัวขายดีสุด
ค่ะ
อ่า
แต่พี่หญิงขออธิบายเท้าความนิดนึงก่อนก็คือตัวผักกาดดองเปรี้ยวเนี่ยค่ะ
ได้ ค่ะ
ที่ดองน้ำซาวข้าวเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
ผักเนี่ยราคาจะต่างกันครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะเพราะว่าผักกาดดองอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งร้อยต้นจะมีหัวที่เราสามารถเอามาทำแบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
ได้เพียงแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ ต้นเท่านั้น
แปลว่าราคาจะต้องไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
ราคานี้จะต้องสูงกว่าอันนั้น
หายากหายากมากค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมแบบที่หนึ่งคืออันนี้นะคะ ก็คือตัวที่โชว์อยู่ด้านหน้าที่เมื่อสักครู่กล้องจับ อ่ะ อย่างนี้เลยคุณผู้ชม อันนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่หญิงอ่ะ
อันนี้ร้อยยี่สิบบาท
อย่าเพิ่งโปรโมชั่นนะ
โอเคค่ะ
อ่ะอันนี้ร้อยยี่สิบบาท อ่ะ อันนี้เป็นเอาไว้ทานกับอะไร อันนี้ข้าวต้ม
ข้าวต้ม แต่ว่าตัวนี้จะพิเศษหน่อยค่ะ
ค่ะ
บางคนเอาไปทานเป็นกับแกล้ม เอาไปทานเป็นเวลาดูซีรีส์อะค่ะ
เอาต้องดูซีรีส์ไปด้วย
แล้วก็ เริ่มดูซีรีส์ไปด้วยแล้วก็ฟินเพราะว่าเอาง่ายๆคือทานเล่นได้
อ่า ค่ะ
มีลูกค้าหลายท่านบอกว่าเหมือนยำแมงกะพรุนหรือว่ายำสาหร่ายวากาเมะ
หรอต้องชิมสิอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ แล้วมีประโยชน์จาก อ่างา
อืม
แล้วก็งาขาวคั่วแล้วก็น้ำมันงาด้วยค่ะได้ประโยชน์เพิ่ม
ค่ะ อ่าตัวนี้ ตัวนี้นะคุณผู้ชม อ่ะขอปิดก่อน อันนี้ร้อยยี่สิบ
ค่ะ
ถัดมาตัวต่อไปค่ะพี่หญิง อันนี้ขอเก็บ เก็บคืนที่ก่อน
ได้ค่ะ
ตัวนี้ราคาพี่หญิงค่ะ
อันนี้คือสำหรับผู้ที่ไม่ชอบกลิ่นน้ำมันงาค่ะก็จะเป็นตัวยำ
ตัวไหน ตัวนี้
นี่เลย
อ่ะ อันนี้ตัวนี้นะคะ
ค่ะที่มีพริกอะค่ะ
อันนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบเรื่องของ
ความโดดเด่นของมันคือมันจะเป็นความหอมของพริกที่ฝังอยู่ในเนื้อผักอะค่ะอันนี้ในอันนี้อาจจะนี่
ค่ะ อ๋อ
<laughs> เห็นพริกนิดน้อยนิดนึงเดี๋ยวพี่หญิงโชว์นี่พริกนี่ค่ะเป็นพริก
อ่ะพลิกด้าน อ๋อ เป็นอย่างนี
ใช่จะมีพริกเนี่ยค่ะด้านเนี่ยด้านนี้จะมีพริกอะค่ะ
้ อันนี้ อันนี้ทำอะไรทานได้คะพี่หญิง
ทานกับข้าวต้มค่ะอันนี้
เหมือนกัน แต่ขึ้นอยู่กับว่าคนที่ไม่ชอบงา ก็ต้องทานตัวนี้
ใช่ ใช่ค่ะแล้วอันนี้คือเหมือนเรายำมาให้แล้วอะค่ะถ้าไม่ชอบอะไรก็ไปปรุงรสนิดหน่อยหรือว่า
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ทานกันเลยอะค่ะ
ค่ะ แพ็คนี้เท่าไหร่นะคะ
ร้อยยี่สิบเท่ากันค่ะเพราะว่ามาจากใจผักเหมือนกัน
ร้อยยี่สิบเท่ากัน อ่า ใจผักหายากนะคุณผู้ชมคือน้อย
ยากมากค่ะ มา
ถัดไปตัวนี้ค่ะ เน
นี่
่
ตัวนี้ก็
ก็คือตัวที่อยู่ข้างหน้า
นางเอกอีกตัวหนึ่งค่ะ
อันนี้อันนี้กระปุกโหลนี้โหลนี้
ตัวนี้ โลนี้แล้วก็นี่ที่เอาไปผัดผัดไข่อะค่ะ
ค่ะ
ที่นิยมผัดไข่แล้วก็ต้มกระดูกหมู
อืม
ใช่
อันเนี้ยชอบมากเลยเพราะผักกาดดองเอาไปทำต้มกระดูกหมูอร่อยมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันนี้มีผัดกับไข่มาด้วย
แล้วพี่อยากให้ลองมากเพราะว่าความเปรี้ยวอ่ะมันจะยูนิคมาก
ค่ะ
ความเปรี้ยวของมันจะเปรี้ยวละมุนละมุนเหมือนแหนมเหมือนแหนมเหมือนอะไรเงี้ยค่ะมันไม่มันไม่ไม่เปรี้ยวโดดแล้วก็ของพี่หญิงเนี่ยคือไม่ต้องไปล้างน้ำหลายครั้งนะคะเพราะถ้าล้างน้ำเนี่ยมันจะจืดไปเลย
คือไม่เปรี้ยวโดด อืม อ่า
แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความสะอาดเพราะว่าผักของเราได้รับมาตรฐานอย.
ค่ะ แปลว่าเราแกะออกมาฉีกซองออกมาแล้วก็ทานได้เลย
น้ำน้ำกรองใช่
ไม่ต้อง
น้ำน้ำที่
ล้างนิดนึง
ไม่ต้องล้างก็ที่ก็ดีแต่ว่าถ้าแบบเพื่อความสบายใจนะล้างแบบเอาน้ำผ่านๆเพราะว่าขั้นตอนการล้างผักเราก็ใช้น้ำกรอง
ไม่ต้องล้างก็ได้อ่า ค่ะ อืม
ตอนดองเราก็ใช้น้ำกรอง
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้หกสิบบาทค่ะ
เพราะว่าหาง่ายกว่า
ง่ายมากค่ะ
อันนี้ก็เลย หกสิบ บาท แต่คุณผู้ชม ถามพี่หญิงก่อน แพ็คเนี้ยเราเก็บไว้ยังไง การวิธีการเก็บรักษา
อ่าใช่เพราะว่าเราทั้งหมดไม่ได้ใส่วัตถุกันเสียนะคะ
ค่ะ
อันนี้พี่หญิงก็เลยใช้อ่าเป็นอะไรนะ
ซีล
ซีลสุญญากาศเพื่อช่วยยืดอายุของมันนะคะ
ค่ะ อืม
เนี่ยเมื่อมันอยู่ถ้ามันอยู่ในซีลสุญญากาศแล้วค่ะสามารถอยู่นอกตู้เย็นได้หนึ่งเดือน
อืม
แล้วก็กิมมิคของมันคือมันจะเปรี้ยวขึ้นเรื่อย
ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็เก็บไว้นาน
ๆเก็บไว้สักอาทิตย์บางคนก็เก็บไว้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยเอาเข้าตู้เย็นก็จะอยู่ในตู้เย็นได้อีกสามเดือน
ๆค่ะ อ๋อ หมายความว่าสมมุติว่าคนที่ชอบเปรี้ยวน้อยๆ ก็คือเอาเข้าตู้เย็นได้เลย มันจะหยุดเปรี้ยวแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้เปรี้ยวนั้นเปรี้ยวเยอะขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือเอาไว้นอกตู้เย็นอีกสักหนึ่งเดือน หรือว่าสักอาทิตย์สองอาทิตย์
เดือน อาทิตย์สองอาทิตย์ก็เปรี้ยวแล้วค่ะใช่ค่ะ
เพื่อให้มันเปรี้ยวนิดนึงแล้วค่อยเอาเข้าตู้เย็นเพื่อที่มันจะได้หยุดเปรี้ยว
ค่ะแต่แต่พี่ขอบอกเอ่อลูกค้าไว้ว่าสีมันจะค้ำลงไปเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆ
ถูกต้องไหมคะอ่า อืมแต่มันไม่ได้เสียนะ
มันไม่ได้เสียมันคือค้ำตามธรรมชาติพี่เคยเจอลูกค้าบอกเหมือนกันว่าผักอันเนี้ยอ่าทำไมมันดำหรือืว่าอันเนี้ยมันออกเขียวเห็นไหมคะมันไม่เหลือง
ค่ะ ทำไมมันดำ อ ม ค่ะค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะผักกาดดองจริงๆอ่ะถ้าดอง ดองสุกดองดองเสร็จใหม่ๆเหลืองจริงเหลืองจริงๆค่ะ
อืม ค่ะ
แต่พอทิ้งไว้เนี่ยระหว่างรอแพ็ค
อืม
สักชั่วโมงสองชั่วโมงรอสะเด็ดน้ำเนี่ยค่ะเขาจะ
อืม
กลายมาเป็นสีเขียวซึ่งลูกืค้าไม่เข้าใจและนี่ก็คือเป็นสาเหตุหนึ่งที่
อ ม ค่ะ
ผักกาดดองสมัยใหม่ถึงใส่สี
อ๋อ แต่ของเราไม่ใส่สีเพราะเราปลอดสารเราสูตรโบราณ
เรา ใช่
อืม
แต่ก็คืออย่างที่พี่บอกพี่ก็เข้าใจสมัยใหม่ไงคะเพราะว่าลูกค้าไม่เข้าใจลูกค้ามองว่าเอ๊ะแบบนี้มันแปลกมันไม่มันมันไม่ใช่
ค่ะ อืม มาตัวต่อไปบ้างพี่หญิงขาอันนี้อันนี้คือตัวไหน
นี่ตัวนี้ตัวนี้เห็นไหมคะเราจะออกเป็น นี่แหละค่ะที่หายาก
อันนี้คือตัวนี้หรือเปล่าคะ
ตัวนี้ค่ะตัวนี้ตัวนี้พี่เรียกว่าไฮบริดเพราะว่า
ตัวนี้ อ่ะ นั่นน่ะลูกผสมอ่ะยังไง
ลูกผสมค่ะเพราะว่าสามารถเอาไปต้มได้ค่ะต้มได้ผัดกระเพาะหมูได้ค่ะ
ค่ะ อ่า
ใช่หรือจะหั่นแล้วทานกับข้าวต้มเลยก็ได้
ได้ อันนี้ก็
ใช่ ร้อยยี่สิบบาทเหมือนกัน
ร้อยยี่สิบคือทุกราคา ร้อยยี่สิบ ยกเว้นอันนี้ หกสิบแต่วันนี้มีราคาโปรโมชั่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีค่ะ
ราคาโปรโมชั่นเป็นยังไงคะ
ถ้าซื้อครบสามร้อยห้าสิบบาทนะคะจะแถมตระกูลเกี๊ยมฉ่ายค่ะไม่ว่าจะเป็นเกี๊ยมฉ่ายธรรมดาเกี๊ยมฉ่ายยำเกี๊ยมฉ่ายยำน้ำมันงานะคะ
อ่า อืม อืม แบบพกพา
แบบพกพาขนาดพกพาค่ะมูลค่าสี่สิบบาทฟรีค่ะ
ก็คือต้องซื้อครบ สามร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
บวกลบคูณหารกันเอาเอง คุณผู้ชมครบ สามร้อยห้าสิบ ก็คือได้ของแถม
ใช่ค่ะ
อยากชิมหน่อยได้ไหมพี่หญิง ยังไงเราจะเอื้อมมือไปชิมยังไงอะไม่เป็นไร
เราต้อง
เดี๋ยวเราชิมหลังรายการก็ได้
ก็ได้
เดี๋ยวเราไปนั่งโต๊ะชิมกันหลังรายการ
เราเปิดโต๊ะเลย
อืม พูดถึงช่องทางการติดต่อหน่อย
ค่ะ
ค่ะ พี่พี่หญิงมีเบอร์ติดต่อช่องทางไหนบ้างคะ
พี่หญิงมีเบอร์โทรนะคะศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งแปดสี่
ค่ะ
หกแปดศูนย์สี่ค่ะ
อืม
แล้วก็ เฟซบุ๊กนะคะก็จะเป็นผักกาดดองไร้สารสูตรโบราณคุณหญิงค่ะ
อืม
แล้วก็ในแพลตฟอร์มออนไลน์ทั่วไป search ผักกาดดองคุณหญิงได้เลยค่ะ
อ่า เพราะเห็นว่าเขาโดดเด่นอยู่ในแพลตฟอร์มหนึ่งของออนไลน์ใช่ไหมคะ ก็คือจะแบบเป็นลุคแบบนี้เลย
ค่ะ
ลุคพี่หญิงติดกิ๊บแบบนี้ อ่า
ค่ะ
เราจะเห็นกันได้ถ้าเกิดคุณผู้ชมเข้าไปดู แหม พูดถึงย้ำเตือนเรื่องของโปรโมชั่น
ค่ะ
นะ ก็คืออย่างที่บอกว่าซื้อครบ สามร้อยห้าสิบ นะคะ ก็จะแถมตัวตัวแถมอ่ะ สี่สิบบาทนะคะอ่า
ใช่ค่ะ
แต่คุณ แล้วส่งฟรีไหมคะพี่หญิง
ส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรีด้วย อยู่กาญจนบุรีส่งฟรี
ค่ะ
ไปซื้อหน้าร้านได้ไหมคะ มีไหมคะ
มันจะคุ้มน้ำมันรถเหรอคะ
ไม่คุ้ม สมมติว่าไปเที่ยว
สมมุติว่าไปเที่ยวก็มีวางขายที่ห้างสรรพสินค้าค่ะ
อ่า ค่ะ ที่กาญจนบุรี
ที่กาญจนบุรีค่ะ
อ่า แต่ต้องถามหน่อย เพราะว่าพี่หญิงเนี่ยก็เป็นสมาชิกของ Biz Club Thailand ด้วย
ค่ะ
การเข้าไปอยู่ใน Biz Club Thailand ดีกับพี่หญิงยังไงคะ
อ๋อดีมากเลยค่ะเพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะพี่หญิงชอบการฝึกอบรม
ค่ะ
เขาก็จะพาฝึกอบรมนะคะทั้งอบรมด้านการตลาด
อืม อืม
ที่เราอาจจะเป็นความรู้ที่เราขาดไปเราก็รู้ด้านตลาดแล้วก็ช่องทางอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็พาออกช่องทางพาออกสื่อให้คนรู้จักแล้วก็มีพาออกร้านคือเพิ่มช่องทางทางการตลาดให้เราค่ะเพิ่มโอกาสทางการขายให้
อ่าให้คนรู้จัก อืม ค่ะ อืม
ดีมากๆเลยค่ะแล้วก็อบรมอย่างที่พี่บอกให้ความรู้
อืม ค่ะ ก็ต้องอุดหนุนสินค้าของพี่หญิงกันเยอะๆ เพราะว่าการอุดหนุนสินค้าของพี่หญิงก็ถือเป็นการอุดหนุนสินค้าของคนในชุมชนช่วยเหลือคนท้องถิ่นทั่วไทยกับ
อ๋อใช่
Biz Club Thailand ด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าของพี่เป็นวิสาหกิจชุมชนมาด้วยอะค่ะแล้วก็คืออย่างที่พี่บอกว่าตัวผักกาดดองก็เอ่อตัวน้ำซาวข้าวก็ซื้อมาจากชาวบ้าน
ค่ะอืม ค่ะ ผักกาดดองปลูกเองด้วยแล้วก็มีรับซื้อด้วย
ผัก ผักก็ปลูกเอง ใช่แล้วมีรับซื้อด้วย
ก็ช่วยเหลือคนในชุมชนให้เขามีรายได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพียงแต่ว่ามันต้องเป็นอีกเกรดหนึ่งเพราะว่าถ้าเกรดที่ส่งอ่าโรงงานดองผักทั่วไปที่พี่บอกอะค่ะ
อ๋อ อืม ค่ะ
อันนั้นคือผักธรรมดา
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าของคุณหญิงอะค่ะจะเป็นผักปลอดภัย
อืม
ผักปลอดสาร
ทานได้สบายใจ
ใช่ค่ะ
มีโปรไบโอติกดีกับลำไส้
ใช่ค่ะ
ดีมากๆ คุณผู้ชมนี่นะคะ อย่างที่อยากให้คุณผู้ชมเห็นอาหารที่อยู่ข้างหน้ามากๆ ก็คือ เนี่ย เอาไปทำกับข้าวได้หลายอย่างเลย
ใช่ค่ะ
อย่างด้านสุดตรงโน้นก็คือทำกับต้มต้มผักกาดดอง ใส่ซี่โครงหมู
ใช่เป็นต้ม ต้มเกี่ยมฉาย
ต้มเกี๊ยมฉ่ายได้
ใจมันนะคะพี่จะเรียกเกี่ยมฉายใจใจใจผักดองคือเกี่ยมฉาย
อืมอืม ค่ะ ผัดกับไข่ได้ ทานกับข้าวต้มข้าวสวยได้ เก็บไว้ได้นานด้วยเป็นเดือนเลยคุณผู้ชม คือพกติดบ้านเอาไว้ หยิบออกมาจะทำกับข้าวเมื่อไหร่ทำได้เลย
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็ตัวพกพาที่แถมขอโทษที่เผอิญพี่ลืมเอามา
อ่า ค่ะ อ่า
ใส่เป็นผู้หญิงนะคะใส่กระเป๋าถือ
ค่ะ
ได้ค่ะไปทานใครทานเจทานมังเอาไปทานที่ที่ทำงานพกติดตัวได้เลยค่ะ
พกติดตัว อืมโอ้โห ดีค่ะคุณผู้ชม เนี่ย ต้องอยากให้คุณผู้ชมได้มาช่วยกันอุดหนุนสินค้านะคะ เพราะว่าเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเป็นการอุดหนุนสินค้าของคนในชุมชนช่วยเหลือคนท้องถิ่นทั่วไทยกับ Biz Club Thailand ซึ่งในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์อะไรมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมกันก็ต้องชมเลยนะคะ ทางรายการ Talk Together นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าเป็นต้นไปทางททบห้ารวมถึงสามารถรับชมช่องทางออนไลน์ได้ด้วยนะคะ ทาง Facebook Live ที วี ไฟว์ เอช ดี ออนไลน์รวมถึงสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ด้วยอ่ายังไงก็อุดหนุนสินค้าพี่หญิงกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ
วันนี้ทั้งพี่หญิงแล้วก็ส้มเนี่ยต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ